สวัสดีทุกคนขณะนี้เราอยู่ในเมืองพิจิตร ในอุทยานเมืองเก่า เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองพิจิตรเล็กๆ สั้นๆนะว่าในพิจิตรเนี่ยมีอะไรเผื่อใครผ่านไปผ่านมา ที่ที่เราไปวันนี้ที่แรกอุทยานเมืองเก่า เข้ามาเนี่ยเราก็จะตรงมาที่ศาลหลักเมืองก่อนศาลหลักเมืองของพิจิตรเนี่ยจะมีสองชั้น ชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นศาลหลักเมืองปกติเลย ให้คนสักการะบูชาได้เลยนะ ดูตามภาพได้เลยนะคะ ใครมาก็สามารถมาเช่าซื้อธูปเทียนแพสักการะบูชาศาลได้ปกตินะ ตามที่ทุกคนเห็นเลย ผู้จัดสร้างเนี่ยเมืองพิจิตรนะบอกไว้ว่าจะมีเทวดาเนี่ยรักษาเมืองอยู่สามชั้น ชั้นอากาศชั้นบนดินและชั้นใต้ดิน ส่วนชั้นใต้ดินเนี่ยจะเป็นพ่อปู่หรือพญาโคตบอง ผู้ที่สร้างเมืองพิจิตรขึ้นนั่นเองนะคะอ่าถัดมาหลังจากที่ไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้ว ก็มาดูกระต่ายกันเลย ภายในอุทยานเมืองเก่านะ เขาก็จะมีพวกสัตว์ให้เราให้อาหารมีกระต่าย มีแพะที่เราให้อาหารอยู่ก็เป็นน้องกระต่ายเนาะ มีหกตัวนะคะ อุดมสมบูรณ์กันทุกตัวเลย พอให้อาหารน้องกระต่ายเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขับรถไปอีกนิดนึง ก็จะเป็นในส่วนของอุทยานเมืองเก่านะ ก็จะมีวัดมหาธาตุที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นโบราณสถานนะที่หลงเหลืออยู่ให้เราเห็นนะ นี่เลยเราสามารถเดินไปดูรอบๆได้นะคะ แต่ว่าเราจะเดินดูตรงนี้เนาะ ภายในวัดมหาธาตุเนี่ย ทางขวามือก็จะเป็นในส่วนของถ้ำพญาชลวัน ถามว่ามีพญาชลวันอะไรไหมก็ไม่มีนะ เป็นถ้ำปกติเป็นถ้ำดินนะคะ ก็จะมีรูปปั้นของพญาชลวัน แล้วก็มีไก่ทองที่ป่าพญาชลวันนะ อ่าวันนี้นะคะก็จบในส่วนของ part อุทยานเมืองเก่า แล้วจะไปที่ไหนกันต่อตามไปดูคลิปหน้านะ บ๊ายบาย